ศึก LWC Super Champ ลุมพินี World Championship ครับประจำวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 ครับคุณเชื้อชัยในรายการและผมมรุตคงประดิษฐ์ทำหน้าที่บรรยายครับ
นำท่านผู้ชมมาสาววัย 34 ครับไม่มีไขมันโอ้ยส่วนเกินถ้าขึ้นไปชกโอ้โหโดนแข้งอีกแล้วครับ เตะแล้วรวบนะครับไม้มวยไทย
ยิงเตะ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยครับชาวต่างชาติก็เคยเตะคนไทยหลับมาแล้ว
ปีนิเตอร์โอ้โหไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ ย นักมวยจากอิหร่านนะการหลวมๆแบบนี้เดี๋ยวโดนอีกครับเดี๋ยวโดนอีกครับ โยนเข่าครับมาดูครับตบออกข้างแล้วจิ้มหมัดวางแข้งครับ
ยังทนได้นะครับทางด้านของไซน่าครับเอาเริ่มจะเอาคืนแล้วครับ
แล้วดูการทักษะการใช้หมัดครับจิ้มหนึ่งในทรงนี้นะครับ โอ้โหมาอย่างเทพเลยครับสาวจาก โอ้โหเตะแข้งยาวๆหมัดจิ้ม 1-2 เข้าไปอีกครับแล้วไม่เปิดช่องไฟเลยครับ นี
คุณชาชาครับก้านคอแน่นอนครับแบบนี้
่นะครับ อ้าวท่านน็อกเรียบร้อยเลยครับรางวัลพิเศษแตกเลยครับอย่างนี้ครับ จบเลยครับ โอ้โห
ลูกที่เด็ดนี่ครับโอ้โห
โอ้โห ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มใบ
ไปมานี่แน่นอนครับโอ้โห มุมนี้ครับ แม่เจ้าพระคุณลุนช่องครับ โอ้โห แม่ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อแล้วครับ
บาตูอีจากอิหร่านครับ โอ้โหแข้งขายาวจริงๆครับบรีนิเตอร์ นี่ครับเตะแต่ละทีเนี่ยโอ้โห เข้าบริเวณหน้าอกบริเวณ ร่องรักแร้นี่เลยครับ
ก็มาแบบไม้คู่อยู่แล้วนะครับนี่ครับนอกจากลูกเตะแล้วยังมีถีบนะครับ เตือนไว้แล้วนะครับนี่ครับช็อตแรกสัญญาณเตือนครับ ซ้ายตกขวาห้อยก็โดนแล้วครับนี่เฉียวกรามไปนะครับ แล้วเดี๋ยวดูครับจังหวะถอยหลังแล้วก้าวแล้วเตะแล้วครับ สวยงามจริงครับถีบส่งเข้าไปก่อนครับสร้างจังหวะนะครับแล้วนี่ครับวางเข้าไปโอ้โหเต็มเต็มข้อเลยครับ ร่วงนะครับดูครับมุมนี้ครับชัดเจนครับคุณมารุตกดเต็มแข้งเลยครับ สาว USA เตะสาวอิหร่านหลับครับนี่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เตะก้านคอหรือว่าณรายบั่นเสียนครับชัดเจนมากครับ
ดูกันอีกมุมหนึ่งนะครับโอ้โห เต็มข้อของบรีนิเตอร์เลยครับ กรรมการบุลเลอร์ก็นับไปแค่2แล้วก็โบกมือยุติการชกไปเลยนะครับ และทำไปหลายๆครั้งยังไม่ยอมทิ้งตัวโอ้โหโดนก้านคอครับคุณชาชาครับก้านคอแน่นอนครับแบบนี้
นี่นะครับ อ้าวท่านน็อกเรียบร้อยเลยครับรางวัลพิเศษแตกเลยครับอย่างนี้ครับ จบเลยครับ โอ้ โห
ลูกที่เด็ดนี่ครับโอ้โห
โอ้โห ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มใบ
ไปมานี่แน่นอนครับโอ้โห มุมนี้ครับ แม่เจ้าพระคุณลุนช่องครับ โอ้โห แม่ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อแล้วครับ
Danny Briniter with a fabulous head kick knockout here in the very first round. Congratulations to our winner.